เมื่อเหล่านักเดินทางเคราะห์ร้ายสี่ชีวิตใช้วันหยุดพักผ่อนไปยังเนินเขาคิงเทรลทางตอนเหนือของป่าสวีเดนที่ซึ่งถูกกล่าวขานว่าเต็มไปด้วยตำนานจากยุคบรรพกาลมากมายและอันตรายที่สุดในยุโรปวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง The Ritual เป็นหนังปี สองพันสิบเจ็ด เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมายังกลุ่มเพื่อนสีห้าชีวิตประกอบไปด้วยฟิล ดอม ฮาร์ด ลูก และรอบที่นัดรวมตัวกันเพื่อหารือถึงที่เที่ยวดีๆสักแห่งเพื่อพักผ่อนหย่อนใจโดยหนึ่งในนั้นมีสถานที่จอแจไปด้วยผู้คนอย่างอัมสเตอร์ดัม ทัสเคนี เบอร์ลินและเบลเยียมแต่ผลสุดท้ายร็อบก็อยากทำอะไรที่มันท้าทายมากกว่านั้นโดยเสนอที่จะไปยังคิงเทรลซึ่งอยู่ระหว่างสวีเดนกับนอร์เวย์ทางป่ายุโรปตะวันออกความน่าสนใจของมันคือเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่ไม่ได้มีแค่ชาวเขาซึ่งเพื่อนๆก็ดูเหมือนจะเห็นด้วยต่อมาในช่วงกลางดึกทั้งหมดออกจากผับและเดินผ่านร้านค้าแห่งหนึ่งลุกที่ต้องการเข้าไปซื้อวอดกาจึงได้ชวนร็อบเข้าไปด้วยซึ่งจริงๆแล้วเขาแค่แอบมาทักท้วงเพื่อนว่าสิ่งที่ร็อบเสนอมันอันตรายเกินไปไหมเพราะพวกเขาอยู่ในวัยที่ไม่เหมาะแก่การเดินทางไกลแถมยังเลือกประเทศสวีเดนอีกด้วยซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องผืนป่าที่อันตรายที่สุดแต่แล้วขณะกำลังสนทนากันอยู่นั้นทั้งคู่สังเกตเห็นแคชเชียร์ถูกทำร้ายก่อนปรากฏโจรติดอาวุธสองคนที่โผล่ออกมาใช้กำลังบีบบังคับให้ทุกคนอยู่ในความสงบลุกที่กลัวหัวหดก็ได้ทิ้งเพื่อนและหนีไปซ่อนตัวตามลำพังทิ้งให้ร็อบยืนตัวแข็งทื่อด้วยความตื่นตระหนกกระทั่งหนึ่งในนั้นได้เรียกร้องให้ร็อบส่งของมีค่ามาให้หมดในตอนแรกเขาก็ว่าง่ายและทำตามพวกมันแต่หลังจากพวกโจรบอกให้เขาถอดแหวนแต่งงานร็อบก็ปฏิเสธทันควันเนื่องจากมันมีคุณค่าทางใจที่ให้ใครไม่ได้แม้ว่าเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์คับขันแต่ลุกก็ยังคงซ่อนตัวอย่างคนขี้ขลาดอย่างไรก็ตามเขาถือขวดไว้ในมือแล้วรอจังหวะแทรกแซงแต่ท้ายที่สุดก็ตัดสินใจช้าเกินกว่าจะช่วยเหลือเพื่อนเอาไว้ได้เพราะร็อบถูกกระหน่ำฟันตายไปต่อหน้าต่อตาและในวาระสุดท้ายของชีวิตเขาก็จ้องหน้าเพื่อนผู้ขี้ขลาดด้วยความผิดหวัง หกเดือนหลังจากการตายของรอบเหตุสลดในวันนั้นมันได้กลายเป็นแผลฝังใจของลูกและเพื่อเป็นเกียรติแก่ความปรารถนาของรอบทั้งสี่จึงออกเดินทางมาที่ป่าคิงเทรลในอุทยานแห่งชาติซาเรกทางตอนเหนือของประเทศสวีเดนซึ่งเป็นช่วงที่อากาศกำลังเย็นเยือกโดยเช้าวันนั้นพวกเขาออกเดินทางต่อผ่านร่องหุบเขารายชื่อ โดยระหว่างทางฮัทก็ได้พูดล้อเลียนถึงตำนานของเทพเจ้านอร์ดที่ใช้ค้อนทุบภูเขาพวกนี้จนแยกออกจากกันเป็นช่องทางเดินทำให้ดอมชอบใจและอดคำไม่ได้จากนั้นขณะแวะพักเอาแรงลุกก็เช็คแผนที่ให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่ได้มาผิดทางจากนั้นก็เดินต่อจนขึ้นไปถึงเนินเขาที่ต้องการได้สำเร็จและเมื่อถึงที่หมายก็จัดการไว้อาลัยให้กับร็อบในทันทีโดยฮัทกล่าวทิ้งท้ายว่าร็อบเป็นคนดีมากและเพื่อนสองคนที่เหลือต่างวิงวอนและไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยจนทำให้ลุกเอาแต่ก้มหน้ารู้สึกผิดก่อนที่ทั้งหมดจะดื่มครั้งสุดท้ายให้แก่การจากไปของเพื่อนรัก จากนั้นในช่วงกลางดึกก็พักค้างแรมกันที่เนินเขาแห่งนั้นจวบกระทั่งรุ่งเช้าของอีกวันหาฝนก็ได้เทกระหน่ำลงมาขับไล่พวกเขาทำให้ต้องออกเดินทางกลับเร็วกว่าที่คาดการแต่ประเด็นคือระหว่างทางดอมดันเสียการทรงตัวและได้รับบาดเจ็บที่เข่าแม้ว่าเขาจะพยายามเดินให้ได้ตามปกติแต่ด้วยอาการหมอนรองข้อเข่าเสื่อมที่เป็นอยู่ส่งผลในความสามารถในการเคลื่อนไหวลดลงฮัทที่เห็นเช่นนั้นจึงรู้ได้ทันทีว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากเนื่องจากต้องเดินอ้อมภูเขานานถึงแปดชั่วโมงเต็มดังนั้นการมีคนเจ็บอยู่ในกลุ่มจึงอาจทำให้เวลายืดเยื้อออกไปอีกจากนั้นลุกก็แยกตัวออกมาคุยกับฮัทและเสนอว่าพวกเราน่าจะต้องผลัดกันแบกดอมออกไปเพราะหากให้เขาลงน้ำหนักเท้าด้วยตัวเองรังแต่จะทำให้อาการทรุดหนักลงเรื่อยๆแต่ฮัทมีแผนที่ดีกว่าก่อนกางแผนที่เพื่อค้นหาเส้นทางที่เร็วขึ้นและตัดสินใจว่าจะเดินลัดเลาะผ่านป่านอกเส้นทางซึ่งจะทุ่นแรงลงและประหยัดเวลาได้ถึงครึ่งหนึ่งแต่ประเด็นคือหลังจากลุกมองเข้าไปในผืนป่าที่ทอดยาวสุดสายตาด้วยความขี้กลัวเป็นทุนเดิมจึงทำให้เกิดอาการหวาดระแวงขึ้นและเสนอที่จะทิ้งทั้งคู่พร้อมอาหารไว้ที่นี่ด้วยตัวเขาและฮัทจะเป็นฝ่ายเดินลงไปขอความช่วยเหลือแทนดอมที่ได้ยินจึงเอ่ยปากบอกว่าฉันไม่ยอมให้พวกนายทิ้งเราไว้ที่นี่หรอกและฉันจะเดินด้วยขาสองข้างของตัวเองโดยไม่ต้องเป็นภาระใครส่งผลให้ทั้งสี่เลือกใช้แผนของฮัทด้วยการลัดเลาะผ่านป่าโดยดอมใช้ไม้ค้ำยันในการช่วยพยุงตัวสิ่งที่น่าหวั่นเกรงมากที่สุดของพวกเขาก็คือภาวนาไม่ให้เจอหมีหลุดจำศีลผู้หิวโหยโดยหลังจะเข้าไปข้างในก็พบว่าลำตัวของพวกเขาดูเล็กลงถนัดตาหากเทียบกับลำต้นของป่าสนที่สูงชะลูดเทียมฟ้าความน่ากลัวต่อมาคือฮัทพบว่าเข็มทิศใช้งานไม่ได้ในป่าแห่งนี้แถมยังสัมผัสได้ถึงความวังเวงพิกลรวมไปถึงกิ่งก้านสาขาของพืชที่โอบล้อมตัวพวกเขาก็ละไม้คล้ายคลึงกับแขนขาของปีศา จึงทำให้ทั้งสี่รู้สึกขนพองสยองเกล้าอยู่ไม่น้อย อย่างไรก็ตามหลังจากเดินต่อได้สักระยะ พวกเขาก็แวะพักเอาแรง ก่อนถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก จากนั้นก็มุ่งหน้าไปในทิศทางที่คิดว่าถูกต้อง จนพบเข้ากับปรากฏการณ์สุดแสนพิศวง เมื่อกวางทั้งตัวถูกแขวนห้อยอยู่บนกิ่งไม้ ในสภาพอวัยวะภายในถูกคว้านลงมากองกับพื้น ฟิลจึงกล่าวว่านี่อาจเป็นฝีมือของหมีผู้หิวโหย แต่ฮัทพยายามมองโลกในแง่ดี ด้วยการบอกว่าอาจเป็นฝีมือของนายพรานก็ได้ เพียงแต่เขาอาจเล่นพิเรนเกินไปหน่อย แต่ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรที่ก่อเรื่อง ทั้งหมดก็ต้องรีบเผ่นออกไปจากตรงนั้นในไวที่สุด เนื่องจากเลือดยังไหลออกมาจากตัวศพ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแผลยังใหม่อยู่ ดังนั้นตัวที่ฆ่ากวางอาจยังวนเวียนอยู่แถวนี้ก็ได้ เมื่อยามวิกาลมาเยือน พายุฝนที่โหมกระหน่ำก็ได้ทำให้พวกเขาเปียกโชกรวมไปถึงความมืดอาจทำให้ทั้งสี่สับสนและหลงทางได้ง่ายๆ ดังนั้นจึงต้องรีบควานหาที่พักพิง จนไปพบเข้ากับอักขระแปลกประหลาดที่สลักไว้บนต้นไม้ โดยที่ทั้งหมดไม่เข้าใจความหมายของมันเลยสักนิด แล้วก็เป็นโชคดีเมื่อพวกเขาพบกระท่อมร้างโดยบังเอิญ และจำเป็นต้องเข้าไปพักค้างคืนอย่างไม่มีทางเลือก ภายในบ้านปรากฏสร้อยคอห้อยลงมาจากเพดาน ซึ่งมีสัญลักษณ์คล้ายกับอักษรรูน และเมื่อขึ้นไปสำรวจที่ชั้นสองของบ้าน มีหุ่นฟางรูปร่างมนุษย์ถูกตรึงเอาไว้ ในสภาพไร้หัวและถือเข่ากวางไว้ในมือทำให้ฟิลแน่ใจได้ทันทีว่านี่คือการประกอบพิธีกรรมบางอย่าง จึงพากันลงไปข้างล่างเพราะเกรงว่าจะถูกอาถรรพ์ของมนต์ดำเล่นงานไปด้วย ก่อนมานั่งถกเถียงกันว่านั่นอาจเป็นการบูชาเทพของชาวนอร์สก็ได้ ฟิลแย้งและบอกว่าใครจะไปรู้ว่าแถวนี้เขาบูชาอะไรกัน เนื่องจากฤดูหนาวที่ผ่านมา ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้ายาวนานตั้งหกเดือน เป็นใครก็ต้องเสียสติอยู่แล้วในสภาพอากาศที่โหดร้ายเช่นนี้ ลุกจึงขอให้ทุกคนย้อนกลับไปทางเดิมในวันรุ่งขึ้น และกลับไปยังที่พักด้วยเส้นทางที่เข้ามาในตอนแรก แต่ฮัทบอกว่าเราเสียเวลาไปแล้วตั้งหนึ่งวัน ดังนั้นก็ควรที่จะเดินหน้าต่อไป ในช่วงกลางดึกลุกผ่านพบกับฝันร้ายที่เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อ พร้อมกับถูกบางอย่างเล่นงานที่หน้าอก ก่อนสะดุ้งตื่นขึ้นมาในยามเช้า และพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางแจ้ง พร้อมกับเห็นบางสิ่งที่แหวกแมกไม้เข้าไปในป่าลึก ประเด็นคือบาดแผลในฝันมันได้ตามติดออกมาในโลกความจริง ก่อนได้ยินเสียงเพื่อนร้องโวยวายอยู่ในบ้าน ซึ่งพบว่าทุกคนก็ฝันร้ายไม่ต่างกัน โดยฮัทหวาดกลัวจนฉี่ราดและดอมก็สั่นสะท้านไปทั้งตัว ส่วนฟิลอยู่ในอาการหนักสุด เนื่องจากเข้าไปคลุกตัวอยู่ที่ห้องใต้หลังคา ในสภาพเปลือยเปล่าและคุกเข่าสวดภาวนาต่อหน้าหุ่นจำลองเล่นเอาทุกคนต่างหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองและเปลี่ยนแผนที่จะเดินหน้าต่อเป็นย้อนกลับออกไปจากป่าแห่งนี้แต่ทันทีที่ก้าวเท้าออกจากบ้านก็พบอักขระรูนจารึกไปทั่วบริเวณดอมที่เริ่มสติแตกจึงคิดที่จะออกไปจากป่าแห่งนี้ให้เร็วที่สุดโดยเลือกเส้นทางที่เป็นช่องทางเดินเพราะคาดว่าน่าจะนำพาเขาออกไปสู่เส้นทางหลักของคนแถวนี้ส่งผลในสามคนที่เหลือต้องเดินตามไปเพราะไม่อยากทิ้งเพื่อนโดยระหว่างทางฟิลเปิดประเด็นพูดคุยเกี่ยวกับฝันร้ายเมื่อคืนซึ่งคาดว่าน่าจะมีบางอย่างแฝงตัวอยู่ที่นั่นแต่ฮัทพูดปัดไปว่าเราไม่ควรพูดถึงมันและควรหันมาช่วยกันหาทางออกไปจากป่าแห่งนี้โดยเข็มทิศบอกให้ทั้งหมดเดินไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งต้องเดินขนานกับแสงอาทิตย์ไปเรื่อยๆก็จะพ้นไปสู่เนินเขาแต่แล้วระหว่างทางดันพบเข้ากับบ้านหลังหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้ไม่มีใครอยากจะเข้าไปสำรวจเลยสักคนอย่างไรก็ตามหลังจากใช้แรงขามานานนับชั่วโมงดอมก็เดินต่อไปไม่ไหวเนื่องจากเข่าได้ทวีความเจ็บปวดขึ้นเรื่อยๆโดยฮัทออกคำสั่งให้ฝืนเดินต่อไปเนื่องจากพวกเราเสียเวลามามากพอแล้วอีกฝ่ายบอกว่าช่างหัวแกสิเพราะตอนนี้ฉันเจ็บเกินกว่าจะทนไหวลุกเห็นด้วยกับฮัทเพราะไม่อยากให้ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปอีกครั้งอย่างไรก็ตามชายหนุ่มปลีกตัวและขึ้นไปสำรวจบนสันเขาเพื่อตรวจสอบไปชัดเจนเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตนอยู่แต่แล้วกลับพบว่าบนเนินสูงนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ที่บดบังทัศนียภาพไปรอบทิศทำให้ลุกเริ่มรู้สึกหมดหวังที่จะออกไปจากที่นี่ก่อนพบสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าเมื่อเบื้องหน้าปรากฏสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ตัวใหญ่ยักษ์ส่งผลให้ลุกเพ่นป่าราบลงไปหาเพื่อนในทันทีและเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังซึ่งเชื่อมโยงกับรอยแผลที่เกิดขึ้นบนตัวเขาแต่ดอมบอกก็มันอาจเกิดจากการที่นายทำร้ายตัวเองก็ได้ก่อนกล่าวโทษว่าที่ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะนายคนเดียวที่ต้องการมาไว้อาลัยให้กับรอบโดยดอมผ่านไปส่งใส่ในตัวลูกว่าค่ำคืนที่รอบตายเขาอาจไม่ได้มีส่วนในการปกป้องเพื่อนเลยสักนิดเนื่องจากบนตัวของนายไม่มีบาดแผลเลยแม้แต่น้อยแสดงให้เห็นถึงความขี้ขลาดได้เป็นอย่างดีลุกที่ได้ยินเช่นนั้นจึงบันดาลโทสะและสาวหมัดใส่หน้าไปหนึ่งทีก่อนที่การทะเลาะเบาะแว้งในครั้งนี้จะทำให้เกิดรอยบาดหมางขึ้นในใจ ต่อมาพวกเขาพบเต็นท์และข้าวของของคนที่เคยมาที่นี่ซึ่งทุกอย่างล้วนผุพังราวกับถูกทิ้งมานานหลายปีทำลายขวัญให้ทุกคนคิดมากเข้าไปอีกแต่ฮัทดึงสติกลับมาด้วยการบอกว่าหากเราไม่กลับไปที่พักภายในห้าชั่วโมงทางโรงแรมจะต้องแจ้งตำรวจแน่นอนว่าพวกเราหายตัวไป ต่อมาในช่วงกลางดึกเห็นได้ชัดว่าเข่าของดอมมีอาการไม่สู้ดีฮัทจึงเดินไปพูดคุยกับลุกเป็นการส่วนตัวโดยบอกเพิ่มเติมว่าเท้าของฟิลก็มีสภาพไม่ต่างกันจึงขอให้ลุกเป็นฝ่ายออกไปตามคนมาช่วยส่วนตัวเขาจะเป็นฝ่ายอยู่ดูแลเพื่อนอีกสองคนซึ่งลุกก็เห็นด้วยกับแผนการนี้เนื่องจากในใจลึกๆก็อยากออกไปจากป่านรกนี้เต็มทน อย่างไรก็ตามขณะที่ทุกคนหลับไหลลุกที่ยังไม่นอนก็ได้ยินเสียงดังอยู่นอกเต็นท์และเมื่อเปิดออกไปดูก็พบเข้ากับเหตุการณ์ในอดีตที่ตามหลอกหลอนไม่รู้จักจบจักสิ้นซึ่งเป็นภาพของร็อบถูกทำร้ายและขโมยแหวนในคืนนั้นโดยที่หนึ่งในกลุ่มโจรได้ตวาดใส่หน้าลุกว่าแกมันโคตรขี้ขลาดเลยรู้ตัวไหมก่อนถูกขัดจังหวะด้วยเงาประหลาดสูงใหญ่ที่เข้ามาจู่โจมเต็นท์ของเพื่อนจนลอยขึ้นฟ้าเป็นเวลาเดียวกับที่ลุกสะดุ้งตื่นขึ้นและพบว่าเป็นเพียงแค่ฝันร้ายแต่ในโลกความจริงกลับเลวร้ายไม่ต่างกันเมื่อพบว่าฟิลกำลังกรีดร้องด้วยความตกใจให้กับร่างของฮัทที่หายตัวไปโดยหลงเหลือทิ้งไว้เพียงแค่รอยเลือดประกอบกับเสียงโหยหวนของเพื่อนได้ลอยมาเตะหูของพวกเขาพอดีจึงรีบกูกันเข้าไปในป่าเพื่อช่วยเหลือโดยตามหากันทั้งคืนจวบกระทั่งรุ่งสางมาเยือนทั้งหมดก็ตระหนักได้ว่าตัวเองหลงทางเสียแล้วและจำไม่ได้ว่าเมื่อคืนพวกเขาตั้งแคมป์อยู่ตรงไหนเรื่องตลกร้ายไปกว่านั้นคือทั้งสามสูญเสียเสบียงและที่นอนไปกับการกระทำบุ่มบามในครั้งนี้อย่างไรก็ตามพวกเขาตัดสินใจค้นหาฮัทต่อไปจวบกระทั่งพบว่าเขากลายเป็นศพแขวนอยู่บนกิ่งไม้ในสภาพถูกควักเครื่องในไม่ต่างกับกวางที่เจอก่อนหน้านี้แม้ทั้งสามจะอยู่ในอาการช็อกสุดขีดแต่ก็ต้องนำร่างเพื่อนลงมาเพื่อจัดการประกอบพิธีศพเท่าที่ทำได้ก่อนหารือกันถึงสิ่งลี้ลับที่กระทำกับฮัทโดยลุกคาดว่ามันต้องตามเรามาจากบ้านหลังนั้นแน่ๆและฉันเห็นมันอยู่บนเนินเขาซึ่งตัวสูงใหญ่เทียบเท่ากับต้นไม้เหนือหัวพวกเราแต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนลุกจะมีความกล้าหาญมากขึ้นโดยพูดปลุกระดมว่าพวกเรามีกันตั้งสามคนส่วนฝั่งของมันมีแค่ตัวเดียวดังนั้นเราจะเดินลงทิศตะวันตกเฉียงใต้ต่อไปเพื่อออกไปจากป่าแห่งนี้ให้เร็วที่สุด ต่อมาหลังจากเดินเท้าได้พักใหญ่จนฟิลและดอมเดินต่อไปไม่ไหวลุกก็ทิ้งให้ทั้งคู่นั่งพักเหนื่อยที่ตีนเขาส่วนตัวเองปีนขึ้นไปบนยอดหวังมองภาพรวมของป่าทั้งหมดก่อนตระหนักได้ว่าพวกเขาอยู่ใกล้กับขอบป่าเต็มทีแสดงให้เห็นว่าอีกฝั่งน่าจะเป็นเมืองที่พวกเขาจากมาในตอนแรกและเมื่อฟ้าเริ่มมืดลงลุกก็เห็นไฟแคมป์ส่องสว่างไม่ห่างจากที่นี่จึงหวังเอาเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนว่ามีกลุ่มคนอยู่ไม่ห่างจากเรามาแต่กลับพบว่าทั้งคู่กำลังส่องไฟฉายเข้าไปในป่าและตะโกนบอกลุกว่าพวกเราพบบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างในแต่พูดอย่างไม่ทันขาดคำฟิลก็ถูกสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นลากตัวเข้าไป ทำให้ลุกและดอมต้องวิ่งหนีไปคนละทิศอย่างไรก็ตามเสียงคำรามของสัตว์ร้ายได้ขู่ลุกเป็นระยะก่อนพบเข้ากับดอมที่แอบอยู่ไม่ห่างจากเขาจึงพากันวิ่งหนีออกไปพร้อมกันท่ามกลางสัตว์ร้ายที่ไล่ตามอย่างไม่ยอมลดละกระทั่งทั้งคู่หลุดออกมาสู่เส้นทางคบเพลิงที่นำไปสู่หมู่บ้านเล็กๆเวลาเดียวกันก็เห็นร่างโชกเลือดของฟิลที่ถูกแขวนอยู่ข้างบนบีบให้ทั้งคู่ตัดสินใจง่ายขึ้นที่จะรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากผู้คนในนั้นก่อนเข้าไปหลบภัยในบ้านหลังหนึ่งและทรุดตัวลงบนพื้นด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่ท่ามกลางความชะล่าใจพวกเขาก็ถูกเล่นงานจนสลบเหมือด หลังทั้งคู่ได้สติก็พบว่าตัวเองถูกพันธนาการอยู่ในห้องใต้ดินโดยที่ข้างบนมีเสียงเอะอะของฝูงชนราวกับกำลังประกอบพิธีกรรมบางอย่างเวลาเดียวกันหญิงสูงอายุคนหนึ่งได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับยื่นน้ำให้ลุกดื่มอย่างเป็นมิตรก่อนตรวจสอบรอยเจาะบนหน้าอกของเขาซึ่งเธอได้แสดงให้เห็นว่าตนก็มีมันอยู่เหมือนกันแต่กลับกันดอมถูกปฏิบัติแบบสองมาตรฐานโดยเธอไม่ให้น้ำเขาดื่มแม้แต่อึกเดียวซ้ำยังออกคำสั่งเป็นภาษาท้องถิ่นให้พรรคพวกลากตัวเขาออกไปข้างนอกทิ้งให้ลุกได้ยินเพียงแค่เสียงกรีดร้องของเพื่อนที่เหมือนกับถูกพวกมันทำอะไรบางอย่างอยู่ข้างบนจากนั้นหญิงสาวคนหนึ่งก็เดินเข้ามาแถลงไขให้กระจ่างว่าตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมการบูชายัญเพื่อนของคุณทำให้ลุกถึงกับตกใจแล้วร้องไห้เสียขวัญ อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาดอมก็ถูกพากลับไปที่ห้องใต้ดินในสภาพถูกทุบตีจนเนื้อตัวฟกช้ำก่อนอธิบายให้ลุกฟังว่าเขาจะถูกนำไปเป็นเครื่องเซ่นสังเวยต่อสิ่งมีชีวิตที่พวกเราพบเจอในป่าซึ่งแสดงให้เห็นว่าหมู่บ้านแห่งนี้บูชาปีศาจโดยสั่งเสียให้เขาหาทางหนีและทำลายหมู่บ้านลงให้ได้จากนั้นเพียงชั่วอึดใจดอมก็ถูกพาตัวไปข้างนอกแล้วนำไปตรึงไว้ที่เสาไม้โดยภาพเบื้องหน้าที่เขาเห็นคือร่างของมนุษย์ถูกแขวนไว้บนกิ่งไม้ไม่ต่างอะไรกับเพื่อนสองคนของเขานั่นจึงอาจเป็นไปได้ว่าหากคนในหมู่บ้านแห่งนี้หาเหยื่อมาเป็นเครื่องเซ่นไม่ได้ก็อาจเป็นพวกเขาเองที่ต้องถูกสังเวยอย่างเลือดเย็นโดยลุกที่แอบดูอยู่ห่างพยายามหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ก่อนที่ตัวเองจะกลายเป็นเหยื่อเช่นเดียวกับดอมและเมื่อช่วงกลางวันเปลี่ยนผ่านไปสู่ยามวิกาลเสียงคำรามดุร้ายก็ดังลั่นมาจากป่าชาวบ้านที่ได้ยินจึงรีบคุกเข่าลงในทันทีภาพที่ดอมเห็นคือภรรยาของเขาโผล่ออกมาจากต้นไม้และลูบไล้ใบหน้าของเขาไว้อย่างอบอุ่นแต่ในความเป็นจริงมันคือสิ่งมีชีวิตที่ไล่ตามพวกเขามาตลอดซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งยุคบรรพกาลในตำนานของชาวสวีเดนจากนั้นมันก็นำร่างของดอมไปแขวนไว้บนต้นไม้ เพื่อเป็นการบวงสรวงและปล่อยให้เขาตายอย่างทุกข์ทรมานฝั่งของลุกที่เห็นเหตุการณ์สุดสยองถึงกับยอมหักนิ้วโป้งเพื่อให้หลุดพ้นจากพันธนาการแต่กลับไม่สามารถถอดเชือกที่รัดแน่นได้อยู่ดีทำให้เขาหมดหวังและก้มหน้ายอมรับชะตากรรมของตัวเองเวลาเดียวกันหญิงสาวก็เข้ามาขัดจังหวะและเมื่อลุกเอ่ยถามเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏตัวออกมาเธอก็อธิบายว่ามันมีนามว่าโจตุนหรือ moder ซึ่งเป็นลูกนอกสมรสของเทพโลกีและมีฤทธิ์แบบเดียวกันกับบิดาของมันนั่นก็คือสร้างภาพมายาชนิด shape-shifting หรือก็คือภาพหลอนและภาพลวงตานั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกของลูกถึงต้องพบเจอภาพเป็นฝันร้ายในอดีตอยู่บ่อยครั้งและชาวบ้านแห่งนี้ได้ถวายเครื่องเซ่นให้กับมันเพื่อแลกกับความเป็นอมตะก่อนชักชวนให้ลุกเข้ามามีส่วนร่วมในพิธีกรรมเนื่องจากคนที่ถูกมันฝากเครื่องหมายไว้บนอกคือผู้ที่ถูกเลือกจากเหล่าทวยเทพโดยหากเขายอมจำนนต่อ moder และเข้าร่วมลัทธิแต่โดยดีก็จะได้รับการมอบชีวิตใหม่อันเป็นนิรันดร์แต่หากปฏิเสธก็จะมีจุดจบที่น่าสังเวชไม่ต่างกับดอมจากข้อเสนอนี้ทำให้ลุกทบทวนอยู่ครู่หนึ่งเขาติดอยู่ตรงกลางระหว่างความกล้าหาญและขี้ขลาดอย่างที่ผ่านมาแต่ท้ายที่สุดก็เลือกที่จะเดินหน้าสู้กับมันเพื่อก้าวผ่านอดีตอันโหดร้ายไปให้ได้ก่อนใช้แรงฮึดสุดท้ายจนหลุดพ้นจากพันธนาการได้สำเร็จและหลบหนีออกจากห้องใต้ดินอย่างระแวดระวังแต่หลังจากเดินขึ้นไปยังชั้นบนก็ได้ยินเสียงสวดมนต์และเสียงกรีดร้องมาจากด้านหลังประตูที่ปิดอยู่แต่ทันทีที่เปิดเข้าไปดูกลับพบร่างของเหล่าซากมนุษย์ที่มีอายุยืนยาวมาหลายร้อยปีซึ่งเห็นได้ชัดว่าพวกมันคือเหล่าผู้สักการะที่ได้รับความเป็นอมตะจากการบูชา moder ลุกตัดสินใจเผาร่างเหล่านั้นทั้งเป็นเพื่อทำลายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการบูชาทั้งหมดแต่การกระทำนี้ได้ดึงดูดโจตุนให้โผล่หัวออกมาพร้อมกับความโกรธเกรี้ยวก่อนที่มันจะสังหารผู้สักการะที่เหลือเพื่อเป็นการลงโทษที่ปกป้องคนในลัทธิไว้ไม่ได้ก่อนโผล่หน้าเข้ามาหาผู้ที่ก่อเรื่องวางขวานไส้ออกมากองไว้ที่พื้นอย่างที่มันโปรดปรานแต่อย่างไรก็ตามลุกใช้โอกาสที่มันกำลังไล่ฆ่าคนอื่นๆอย่างต่อเนื่องหลบหนีออกจากกระท่อมที่ถูกไฟไหม้โดยที่โจตุนไม่ทันรู้ตัวจากนั้นในตอนที่มันเผลอลุกก็เอาสไนเปอร์ที่ติดตัวออกมาลั่นไกใส่ในระยะหวังผลแต่ดูเหมือนว่ากระสุนจะทำอะไรโจตุนไม่ได้ซ้ำยิ่งทำให้มันโกรธเกรี้ยวเป็นเท่าทวีคูณและเมื่อเห็นว่ามันรู้ตัวแล้วจึงรีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกไปจากนรกแห่งนี้ ท่ามกลางการไล่ตามอย่างเข้มข้นของอสูรบรรพกาลที่พยายามทำให้จิตใจของลุกบิดเบี้ยวด้วยการสร้างภาพหลอนฝันร้ายของร็อบเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาจนลุกเสียสมาธิและท้ายที่สุดมันก็จับตัวเขาเอาไว้ได้ก่อนบังคับให้ชายหนุ่มคุกเข่าลงโดยเสนอโอกาสให้ลุกยอมจำนนเพื่อแลกกับการมีชีวิตเป็นนิรันดร์แต่ชายผู้ขี้ขลาดมาทั้งชีวิตไม่อยากกลายเป็นคนไร้ศักดิ์ศรีอีกต่อไปและแม้ว่าโจตุนจะทำให้ลุกต้องก้มหัวลายต่อลายหนพร้อมกับสร้างภาพหลอนของร็อบขึ้นมากดดันจิตใจแต่อีกฝ่ายก็ลุกขึ้นยืนอย่างกล้าหาญได้ทุกครั้งเพื่อแสดงให้เห็นว่าตนได้ก้าวผ่านเรื่องราวในอดีตได้แล้วก่อนใช้ขวานที่พกติดตัวมาด้วยจามไปที่หัวของโจตุนจากนั้นก็วิ่งออกไปจากป่าทึบจนโผล่ไปสู่พื้นที่เปิดโล่งโดยที่โจตุนได้แต่ยืนมองอยู่ในแนวต้นไม้สูงใหญ่และดูเหมือนไม่สามารถไล่ตามชายหนุ่มออกมาได้อีกต่อไปก่อนคำรามด้วยความผิดหวังที่ไม่สามารถพรากชีวิตของชายที่ก้าวผ่านความกลัวภายในใจไปได้โดยที่ตัวของลุกก็ได้คำรามกลับไปเป็นเชิงบอกว่าตนคือผู้ที่ได้รับชัยชนะก่อนหันหลังให้กับอสูรดึกดำบรรพ์และมุ่งหน้าไปยังถนนลาดยางที่มีรถสัญจรไปมาแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ moder มีถิ่นพำนักอยู่ในเขตป่าทางตอนเหนือของสวีเดนและได้รับการเชิดชูบูชาจากคนในลัทธิหรือชนเผ่าโบราณในป่าแถบนั้นโดยตัวของ moder มักจะคอยสอดส่องและสะกดรอยตามเหล่านักท่องเที่ยวที่บังเอิญพลัดหลงเข้ามาในถิ่นที่อยู่ของมันจากนั้นเมื่อกำหนดกลุ่มเหยื่อได้แล้วก็จะเลือกสาวกโดยการทำเครื่องหมายไว้บนหน้าอกโดยเลือกจากผู้ที่มีความทุกข์ยากในอดีตข่มขืนทรมานและมีบาดแผลทางใจเพียงเพื่อจะเสนอทางรอดและมอบชีวิตอันเป็นนิรันดร์ให้โดยแลกกับการให้พวกเขาก้มหัวและเข้ามาเป็นหนึ่งในสาวกที่เคารพเลื่อมใสในตัวมันและด้วยความที่ลุกมีอดีตที่ปวดร้าวจึงกลายเป็นตัวเลือกชั้นดีที่มันโปรดปรานรวมไปถึงคนในลัทธิอื่นๆที่พำนักอยู่ในป่าก็ยังคงจมอยู่กับความเจ็บปวดในอดีตไม่ต่างกันแต่หากใครก็ตามที่ไม่ได้ถูกเลือกนั่นก็คือไม่ได้ถูกทำเครื่องหมายบนหน้าอกเช่นเดียวกับกลุ่มของนักเดินทางที่มีเพียงแค่ลุกคนเดียวที่ถูกเลือกซึ่งหากคนเหล่านั้นพยายามที่จะหนีหรือขัดขวางก็จะถูกทรมานจนตายแล้วจับไปแขวนไว้บนต้นไม้ให้ดูคล้ายกับการถูกบวงสรวงเช่นเดียวกับหาดดอมและฟิลที่ต้องกลายเป็นเครื่องเซ่นสังเวยเช่นกันโดยทุกครั้งที่ moder ปรากฏตัวเหยื่อก็มักจะถูกล้อเล่นกับบาดแผลทางใจ ที่เป็นจุดอ่อนของพวกเขา เช่นเดียวกับตัวของลูกที่ยังจมอยู่กับความรู้สึกผิด แต่ท้ายที่สุดวิธีการเอาชนะมัน ก็คือต้องเผชิญหน้าต่อสู้กับอดีตอย่างกล้าหาญแล้วเปิดใจยอมรับมันให้ได้ ซึ่งลุกที่ไม่ยอมก้มหัวต่อความเจ็บปวดอีกต่อไป รวมไปถึงไม่ยอมปล่อยให้เรื่องราวในอดีตตามกลับมาหลอกหลอนอีก ก็ได้ก้าวผ่านความกลัวนั้นไป พร้อมกับการเอาชนะ moder ไปในคราวเดียวกัน แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ The Ritual ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดสาม คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ